ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะสนใจจะขายพระหรือเช่าพระสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะหรือแอดไลน์ได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะก็อยากจะขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะและพี่ๆทุกคนนะคะที่อุดหนุนเช่าพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะเดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะมานำเสนอพี่ๆอีกนะคะช่องของเรานะคะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จฝั่งพลอยเก่าๆไม่ทราบที่องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะ สภาพพระตามวิดีโอเลยนะคะ บิ่นเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จเนื้อผงลายทรงครุฑหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีองค์นี้นะคะพี่ขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ฝั่งตะกรุดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จใบโพ หลังยันใบพัดองค์นี้ขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตาหลวงปู่ผ่าน ปัญญาปทีโป องค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จหลวงพ่อพระงามวัดสิริจันทร์นิมิตร จังหวัดลพบุรีรุ่นสร้างฉัตรปีสามห้าองค์นี้นะคะพี่ขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น หลวงพ่อทวดเตารีดวัดช้างให้หลังหนังสือองค์นี้ขอที่สี่ร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น ล็อกเก็ต หลังเข็มกัด เรารักในหลวง อันนี้ขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระล่วงยืน องค์นี้ขอที่ สามร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็น มีด ปากกา ไม่ใหญ่นะคะ
ใบมีดยาวประมาณ สองจุดห้า นิ้วนะคะ
ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ อันนี้ขอที่ สี่ร้อยนะคะ ไม่ทราบที่นะคะ เป็นมีดปากกานะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระพุทธเก่าๆไม่ทราบที่องค์นี้ขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญพระพุทธ เทวนฤมิตพิชิตมาร วัดคูหาสวรรค์วรวิหาร กรุงเทพองค์นี้ขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อคูณ วัดบัลลังก์จังหวัดนครราชสีมา องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระปิดตายันยุ่งไม่ทราบที่องค์นี้ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระสมเด็จ ลืมพระเนตร วัดราชบูรณะ ปีหนึ่งห้า องค์นี้นะคะพี่ขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญรอหกที่ระลึกครบรอบหกสิบปีธนาคารออมสินองค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชองค์อาจกล้าหาญสู้เพื่อชาติองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น พระพุทธพิมพ์เล็กไม่ทราบที่องค์นี้ขอที่สามร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นรูปหล่อพระนาคปกพระละโว โลจนะฤทธิ์หลวงพ่อหิน องค์นี้นะคะพี่ขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จเก้าชั้นเก่าๆไม่ทราบที่องค์นี้ขอที่สามร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเกษมเขมโกจังหวัดลำปางองค์นี้ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จแหวกม่าน องค์นี้ขอที่สามร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระพุทธนั่งบัว หลังยันสภาพพระตามวิดีโอเลยนะคะองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยวัดพระธาตุดอยสุเทพ จังหวัดเชียงใหม่องค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น พระหลวงพ่อไม่ทราบที่ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น รูปหล่อหลวงพ่อ ตอกยอยักษ์นะคะพี่ตรงนี้ อุดใต้ฐานไม่ทราบที่นะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ สามร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญลงยาหลวงพ่อทวด หลังหลวงปู่ทีมรอสอสองร้อยองค์นี้ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระสมเด็จทรงครุฑ หลังยัน องค์นี้ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระผงหลวงพ่อเงิน องค์นี้ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ จังหวัดนครปฐมรุ่นแรกปีสามแปด อุดกิ่งนะคะ กิ่งดังนะคะ องค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ สนใจพระชุดนี้สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์ได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะ คลิปนะคะลงทุกหกโมงเย็นของทุกวันนะคะ คลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ